แกผีออนไลน์
ไบเนมากเครื่องอยู่ข้างประตูปลอมนายรีบจุด
ไรเน่เนี่ยนะ ไม่
ได้
ดิ
จะไปจุดให้
เร็วเข้าเบลฉันจะจุดเครื่องตัวเอง แล้วมันจุดจริง
อุ้ยเสร็จไวมากแล้วฉัน
แล้วมันเสร็จกันหมดแล้ว
speed ผีมากนาย med kit เดี๋ยว
ไวมาก
แล้วใครควรเก็บ med kit ก่อน
ให้สเปาไปเก็บแล้วประเด็นคือเบรกคิดออกตอนที่ไม่ได้เล่นตัวปกติบ้าหรือเปล่า
เราเผลอกดใช้ของและ med kit อยู่ช่องแรก
แล้วเครื่องเรากำลังจะเสร็จ
โอ้ยเสร็จไวมากเสร็จไวมากพี่เราจะ speed ผีหรือเปล่าวะมันติดหลายกัน
นี่สเปาเก็บตังค์เข้าดู
อุ้ยนาย slow เหมือนไม่ slow เลยโอ้ยแพ็กตี้มาก
อะไรอ่ะ แล้วมัน skill กันทั้งทุกคนเลยอะไรก่อนมันก็ทุกคนเลยปะ
มันก็ต้องทุกคนดิ main บ้าอะไรไม่มี skill ก่อน main มันมีทั้ง active และ passive เนาะ passive voice
สี่ป่วยบ้านแกสิมันเยียนอังกฤษได้ไงไอ้เครื่องสุดท้ายวะโอ้มันอยู่นู่นเลยนี่มีคนปั่นอยู่ด้วยฉันเป็นวีก็ต้องเห็นเครื่องหรือเปล่ามันจะไม่ดูแต่แรกวะ
เออมันเป็น V ไม่ใช่หรือไง
ฉันไม่ค่อยได้เล่นวีแล้วมาไม่ได้
อ้าว แล้วฉัน buff มันแต่มันให้ฉันปั่น
แป๊บเดียวชั้น6แล้วเหรอมันไวมากเลยนะเนี่ยเป้าหมายวันนี้คืออะไรนะทอมยังไม่ได้พูดเลย
เป้าหมายวันนี้คือ99ชั้น
มัน99ชั้นทุกคิดมันไม่ได้
ดีเซนซี่เนาะเอามันจะเอาใบแก้วกันหรือไง
โอ้ย Penny Pincher ก็ได้
มาอะไรกัน มันไม่อยากดีเซนซี่กันหรือไงพวกนี้ต้องมาวิ่งไปหากองทำไมนะโอ้ย
จีเคยได้ยินไหม
อะไรเลย
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
มันจะชนเป้าหมายนี่ไงมันมาบัฟฉัน
Cheer up cheer up cheer up
โอ้ย cheer up มาชิ
เป็นไปจัง
ใช้บ้านแกสิ โอ้ยแล้วฉันเห็นเครื่องอยู่นั่นน่ะ เกมผีออนไลน์อะไรอ่ะ
ลดโอกาสไฟปิด
ยังไม่รู้เลยอะไรก่อน
แล้วฉัน buff ผิดคนจริง
มันทำอะไรเนี่ย
เครื่องอยู่ตรงไหนวะ
ในบนนั้นน่ะนี่บนนี้ว้ายหอยมันเร็วกว่าฉันนะน่ะ
speed หอยเนาะ
มาคิดว่ามันเป็นหอยแล้วมันแข็งกว่าฉันหรือไงทีวีก็แข็งเหมือนกันแหละวะ
หอยไม่แข็งหรือไงหอยนายไม่แข็งหรอพี่เอาให้มันปั่น
ว่าไงวะแล้วมันบัฟฉันด้วยนั่นน่ะมันหมานั่นน่ะนี่เอาเอลอีหมานี่ ว้ายอะไรเนี่ย
มันทำบ้าอะไรกัน โอ้ย spark plug มากเอ้ยแต่ฉันอยากได้ Well Playedอะ
เพิ่ม โอกาสไฟสว่างไหมเพิ่มโอกาสไฟสว่างเนาะ
มันสงสารคนมี stamina แค่125หน่อยดิวะ แล้วมันได้
ว้า
Well Played จริง มันรีบจุดดีฉันอยาก
คุณปี
speed หอยหอยเลย speed หอยมาก
มัน speed หอยเลย
ขอบคุณปี 2024 ทำให้เราได้รู้จักเซรั่มนารา
นี่แบบนาลาบ้านแกโอ้ยเครื่องไวมาก
ก็เครื่องปั่นไวแบบเซรั่มนาราดี
อุ้ยด่านใหม่มากด่านใหม่มาก
อะไรก่อนเนี่ย ฉันเกลียดแบบนี้
ฉันเกลียดทุกด่านที่เป็นด่านใหม่มาก
มันคิดเหมือนฉันหรือไงฉันรู้มันหมดเลยล่ะ
เหมือนไอเดฟยิ่งทำด่านใหม่ขึ้นเรื่อยๆมันก็ยิ่งทำด่านให้อุบาทขึ้นเรื่อยๆเครื่องสุดท้ายมันอยู่ไหนกันก่อน
นั่นน่ะเอมิกาป่าแลบปั่นอยู่มันเป็นบัฟนั่นน่ะ
ไหนว่า ฉันสามารถ buff ทะลุกำฉัน buff ทะลุกำแพงได้จริงโอ้ยเงาผีมาก แล้วมันรี stamina ไอ้ฉันนั่นน่ะมันรี stamina ทะลุกำแพงกลับ
ไงเชเล
โอ้ยแล้วไอ้ first aid กับ
โอ้ย
medical attention มันจะมาทำไมเยอะแล้วมันเลือกลดโอกาสไฟปิดจริง
เลือกแล้วต้องการให้ไปปิด
โอเคพระจันทร์ตัวนั้นเป็นบ้าอะไรมันตริ้วเหรอตริ้วตริ้วตริ้วหอยตริ้วหอยตริ้วโอ้หอยตริ้ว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 ว้า
โอ้ยคอยกับวีเตี้ยวว้าย โอ้ยไม่เคยเห็นเลยแบบนี้มาก่อนเลยครับ
โอ้ย scrap มาโอ้ยแอสโต
แล้วแอสโตกับเมย์เหรอ
แล้วพระจันทร์ติ้วจริงแล้วมันเห็นฉันเฉยเลยอะไรก่อน
จะไม่มีสิทธิ์ได้แตะแบนเดดแบนโด่งอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
มันไม่อยากได้ med kit แล้วหรือไง
เอาไปทำไมว่าเมดคิดแพงก็แพงอยากจะเป็นตัวเมนเนาะแล้วมันก็เมนกันทุกคนเลย
พระเอกมาก
บ้า ฉันเป็นพระเอกส่วนแกเป็นนางเอกไง
Oh my name is Shelly cause I am Shell got not better
My name is V
ยังไม่จบเลย
ผมชอบพวกพี่ตอนไฟดับมากเลยฮะเงียบกันทุกคนเลย
ผมชอบพวกพี่ตอนตริ้วมากฮะ
โอ้ยพี่ตริ้วบ่อยจะตายน้องชอบด้วยเหรอ
แต่เราเงียบตลอดเวลานะ
แต่เราเงียบตลอดเวลานะ
เหมือนมันเพิ่งรู้
น้องๆชาวไทยรู้อยู่แล้วนะเอมี่ไม่เห็นเป็นไรเลยโอ้ยตริ้วตริ้วตริ้วหมุนตริ้วหมุนตริ้วโอ้ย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 
โอ้มันติ้วกันสามคนมาก
มันไม่ติวด้วยเลยไง
ฉันเห็นบันเดจอยู่ตรงนั้นใครก็ได้เก็บไปที
ก่อนกลับเนี่ยได้
เออเดี๋ยวหมาใจเย็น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 
อีโม
เดี๋ยวฉันออกก่อนฉันออกก่อน
แล้วทำไมฟินเข้ามาล่ะ
ว้ายทำไมติดมันมา
มาก
นี่
spark plug เนาะ
เพิ่มโอกาสไฟสว่าง เพิ่มโอกาสไฟสว่าง
endurance endurance โว้ย
มา ไอ้พวกนี้เพิ่มโอกาสมันเอ็นดูแล้วจะเอาอีกรอบทำไมไอ้พวกนี้นี่
ฉันอยากได้145มากโอ้ยไอพวกนี้นี่
โอ้ยรอดเจอรอดเจอมากโอ้ยบันเดจตรงกลาง map หมามาเก็บซิ
มันเจอ bandage เยอะจังวะพอเล่น
หมาดูท่ามันจะเก็บของ
main run เนี่ย
มันจะให้เราไปถึงชั้น40ได้ไงมาได้หมาไม่มีช่องเลยได้ไงน่ะ
แล้ว นาย bandage อีกแล้ว
โอ้ยถ้ามันขนาดนั้นฉันเก็บดีกว่าฉันเป็นคนที่มีโอกาสโดนล่อสูงมากเลย
หยุดแย่งเครื่องฉันก่อนหน่อยพระจันทร์ตัวนั้น แล้วมันแย่งเครื่องฉันจริง speed ถอยมากถอย speed ผีอะไรวะน่ะ
เบลจะกดทำไม
มือมันลั่น
อุ้ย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 อะไรเนี่ย
ไม่ซื้อ
ว้ายเดี๋ยวไม่ใช่อย่างนี้สิ
เฮ้ยว้าย เนี่ยชั้น16โคตรไวอ่ะไวเกินกูแล้วเครื่องกลางนี่ปั่นไงดีวะเนี่ยให้ทอมมาปั่นดีกว่ามั้งฉันเสี่ยงเกิน
เรื่องจริงเทคนิคฟาร์มเงินในเกมนี้คือเล่น main run หรือไงว้ายนี่ไม่ถูกต้องเซ็งทำไมไม่มันเห็นใครวะ
ไปดูดิ อะไรก่อนไอ้นี่ระวังหมาเอาทั้งนั้นอ่ะ
ฉันต้องระวังโดนหมาเอาหรือไง
อะไรนะ
โอเคโอเคฉันปั่นเครื่องไทยฉันปั่นเครื่องไทย
ไม่ ฉันเห็นมันปั่นแล้วฉันไปรอประตูนะ
ไปรอหน้าประตูไป อาทัดเว้ยอาทัดเว้ย
มันไล่ฉันแล้ว มันบ่นบ้าเลย
วิ่งไปฉันจะไปประตู
เตรียมเข้าเครื่องถอดรหัสพร้อมแล้วฉัน speed ถอยมาก speed ถอย
สรุปว่าวิ่งชนผี
เวลาไอแดนดี้ขายของดีมันชอบมาพร้อมหมาเป็นบ้าอะไรก่อน
อะไรมั่งอ่ะ
กล้าล่อไปหน้าประตูเลยได้ไหมแต่ฉันน่าจะวิ่งเข้าได้ เฮ้ยฉันโดนใครเห็น ฉันโดนหมาเห็นเหรอเดี๋ยวนี่ไม่ถูกต้อง ไม่เหมือนแผนที่คุยกันไว้ดีกว่า ฉัน stamina หมดจริง
ไม่มาเลยทอม
โอเคหมาล่ออยู่โอ้โหเดี๋ยว
มา
stamina หมด ล่อมันมาก่อนล่อมันมาก่อน
เนี่ย โอ้ยหมาจะกรอบแล้วน่ะ โอ้ยหมาเกือบกรอบแล้ว
บ้าอะไรวะเนี่ยในละแบล็คเอาที่เราใฝ่ฝัน
มันอยากเจอแบบเขานั่นน่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวก่อน
อุ้ยหุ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 ย ของฮิวออกเยอะมากรู้ไงชั้นต่อไปจะเป็นอะไรชั้นต่อไปจะเป็นวีกับหมาวีหมาวีหมาแอสโตจอยไลท์เพอร์เฟก
ปล่อยลาย
แล้วมันเป็น common หมดเลยจริง
โรเจอร์เป็น โรเจอร์เป็น common หรือไง
แอโตหรือเปล่า
ต้นกล้าเลยต้องบอกกับพี่ว่าตริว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 ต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 ิว
ติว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  จะติวในนักหนาเนี่ยเว้ยเทซาวีมาก
มันเลือก first aid เพื่อ
มันพากันติ้วเว้ยติ้วติ้วติ้วมันไม่ติ้วหอยมันไม่ติ้วโอ้ยมันติ้วติ้วติ้วทำไมหอยมันไม่ติ้วล่ะโอ้ยหมาไม่ติ้วตัวเดียวเลย
แล้วหมามันรวบรวม Twisted ครบทุกตัวจนกลายเป็น Twisted Master จริง
สรุปมันเล่นโปเกมอนใช่ไหมเดี๋ยวฉันเริ่มงงแล้วโอ้ยหมามันไม่สนใจฉันมันประท้วงฉันประท้วงอะไรมันประชดหรือเปล่าว้ายหมาเหม็นธรรมดาทำอะไรนี่
ไกลๆเนาะ
มันไล่นะน่ะแล้วฉันเห็นเครื่องสุดท้ายจริง นางจันทีมันปั่นอยู่ฉันไปรอหน้าประตูเลยแล้วกัน
นางจันทีและไอ้นี่นางกับมันทำมันอาทาเนี่ย แต่22แล้วเหลือจะเชื่อวะ
แต่จะเชื่ออะไรเราวะ
เฮ้ยฉันอยากซื้อบอททอมโอป๊อปมากแต่ฉันแบบ
อะไร
เดทเต็มมือเลยจะทำยังไง
ซีโคลา
แล้วมันสำเนียงฉันว้ายแอตโตเสียงแบบนี้
แล้วแอสโตรจริง
มันกี่ตุ โดนหอยว้ายนี่
มันคิดว่ามันแย่งเครื่องฉันได้นะน่ะ
จะโดนหอยแย่งเครื่องฉันไม่ได้
วิเซเว่นอีเลเว่นมาก
ไม่ใช่บิ๊กซีเหรอ
วิกด E กด E กด E กด E
มันอยากโดนผีกัดนะน่ะ
ยังไม่เว้นเลย
แล้วมัน speed หอยจริงว่ามันรี stamina นะน่ะ
ไอ้คู่ไหวหมออ้อยคู่ไหวหมออ้อยคู่ไหวหมออ้อยคู่ไหว
อย่าพูดครูไวกับหมออ๋อยน่ะ
อะไรวะน่ะ
เวลาหมออ๋อยมีปัญหาครูไวก็จะคอยช่วยเหลือเสมอทุกคนก็มักจะพูดว่าครูไวข้างหมออ๋อย ครูไวข้างหมอ ฟินอ่ะฟิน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 
อะไรวะน่ะ
ไหนฟิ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 น
เพลงบ้าอะไรวะน่ะ
แล้วฉันจะเอาไปทำไมช่องฉันเต็มอ่ะบ้าหรือเปล่าจะเอาทำไม อะไรอ่ะ
โอ้ยนางโปร่งสีมณีเรืองแสงมากทำไมมันไม่มีอะไรน่ากลัวเลยวะ มันทำบ้าอะไรของมันฮะ
บ้าหรือเปล่าแบบฉันเพิ่งลดไป10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฉัน26แล้ว
ต้องถึงแล้วล่ะชั้นที่99โอ้ยไม่ได้พี่เชลีคาไซมชามอะอะไรวะโอ้ยมันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านบิดมาก
บิดเหม็นธรรมดาทำไมเขาต้องบิดแล้วมันเหม็นแล้วมันธรรมดาด้วยทำไมจะเข้าใจ
ปกตินายบิดแล้วมันไม่เหม็นหรือไง
เขาว่าไงวะ
ฉันจะไปรู้ไหม
เฮ้ยวีฉันใช่ไหมเพจไหม ได้สิใช้อย่างที่เธอชอบ
ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะมีอย่างเดียวที่เราเลือกได้คือ spare change
ดูมันอยากให้หิวเราหิวเลือดมากเลยอ่ะวีนะน่ะ ไม่ได้ร้องเพลงมันเลย
อุ้ยแอสโตด้วยมันร้องเพลงเรียกวีหรือไง
ใครเป็นว้ายเป็นคอนโมนั่นน่ะ เปิดดูดิอะไรบ้างวะเนี่ย
อะไรวะน่ะ
ใครจะเก็บเม็ดคิดเราเก็บไม่ได้
มันมีเมคิดอีกแล้วเหรอโอ้ยแล้วมันเกือบโดนกัดจริงสตรอเบอรี่มรกต
ไอ้ กรอบแล้วนะ พร้อมจะกรอบ
สตรอเบอรี่มรกตหยุดรับโพส
โอ้โอ
ตอนนี้มรกต
โพสรับหยุด
เอลิแอนมีอินเกตนุชเราต้องเต้นด้วยกันเรารักเกตนุชเอวิเดชาลี XCX ทุกวันเต้นแบบ GTA เต้นแบบ RTA เต้นเต้น
แล้วกลิตเต้นจริงจ่อยลาย
จ่อยลาย ฉันชื่อว่าวีกำลังปั่นเครื่องเอะฉันชื่อว่าจีจีเพราะฉันเป็นแกชะปองเรามีเพลงแบบเชลลี่ทุกคนเลยนะน่ะฉันชื่อว่าครีเฟนเพราะฉันเป็นจอยไลน์
ตาม อะไรวะนะ
<laughs> ชอบเพลงจอยไลน์จัง
จ่อยลาย โอ้ยแล้วจอยลายไม่หันมาทางนี้โง่
มันไม่เห็นนะ เอามันด่านั่นน่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อดอรี่ หนูมีโรคประจำตัวเป็นโรคความจำสั้นค่ะ
หน้ามันไม่เหมือนดอลลี่เลยหน้าฉันเหมือนดอลลี่มากกว่าอีก
เป็นโรคความจำสั้น วายวีห้องมืด
ลดโอกาสไฟเป็ด ว้าไอ้นี่ไม่ถูกต้อง
ยังไม่ทันรถเลยไอ้นี่ ทำบ้าเลยเดี๋ยว
<laughs> แล้วฉันบัฟมันทั้งที่มันโดนไล่ ว้ายอะไรอ่ะ
ดูเหมือนกัน
มันทำบ้าเลยนะ
นี่มาตรงนี้เนาะ
เมื่อไหร่มันจะเห่าฉันรอมันเห่าอยู่ แล้วมันเห่าจริงฉันไปละโอ้ยแล้วโป่งสีมานี่เรื่องแสงวิ่งผ่านฉันมากว้ายนี่ไม่ถูกต้อง
โอ้ฉันปั่นไวมาก ฉันแค่จะต้องภูมิใจเลยมีคนมาซ้ำเครื่องเอนี่ไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวฉันไปซ้ำเองไปซ้ำสิไอ้นี่ นั่นมันบัฟฉันจริงนะครับฉัน99เลยอยู่ไม่ไกล
ฉัน99อยู่ไม่ไกลก็แค่คูณ3
เฮ้ยฉันได้ยินเสียง แล้วมัน
วีมาก นั่นคืออะไรแล้วมันโดนกัดจริงแอสโตตรงนั้น
จะให้เราตายจากชั้น30ไม่ได้
หมามันไหวแล้วนั่นน่ะมันมีทั้งหมาทั้งวีมันคอมโบมาก
ให้สเปาเอ้ยให้หมาล่อหมาไปสเปาล่อตัวอื่นมันจะได้ไหมวะ
สเปาล่อวีเนี่ยนะนายสเปาไม่มีของด้วย
ก็บ้าดีเนาะ
แล้วมีฟินจริง
มีฟินอีกเหรอโอ้ยมันคอมโบนรกมากอะไรก่อน
คอมโบนรกจริง
มันจะจริงทุกเรื่องไม่ได้นะไอ้นี่
มันมีน้องคนนึงคอมเมนต์ว่าคำติดปากของพี่คือจริง
อะไรวะนะ
หยุดเดินก่อน
แล้วมันโดนจริง
ต้องอยู่เดินก่อนถ้าจะยอมกรอบ โอ้ย
และของฮิวฉันหมดตัวจริง ของฮิว
ไม่ได้จะตายชั้น30ไม่ได้ถึงมันจะอุบาทแค่ไหนก็เถอะ มันบัฟฉันหรือไงฉันโดนจริงด้วย
แล้วมันบัฟฉันจริง <laughs> อะไรนะ
อะไรนะไม่น่าใช่นี่หว่ายิ่งเล่นยิ่งหลอนอะไรวะอ่ะดูผีดูผี
อะไรดาดาดูรันหรือไง
จะให้ดูผีเนาะ
ว้าว ว้าว นี่ขนาดวีรัสโซดัสโซผ่อนแรงไปหนึ่งตัวแล้วนะก็ยังรู้สึกว่ายากอยู่เลยอะ
ไอ้มันเอาบ้าเลยมาบ้านขอจะถามจริง
อุ้ย
โอ้กรอบมาก
อุ้ย โอ้ยอะไรมั่งวะน่ะ
เสร็จแล้ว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  <laughs> ฉัน speed ผีมากแล้วมันทำไงวะ โอ้แล้วมันรอดเฉย
ว้าย ฉากแห่งปีมาก
แต่ไม่มีใครเสียเลือดเลยทำไมอ่ะมันฮิวกันหรอ
มันแอบแซบกันทุกคน
ฉันยังของฮิวเต็มตัวอยู่เลยยังไม่โดนกัดสักรอบเลย
แล้วของฉันหายหมดเกลี้ยง
มีอีกแล้ว
โอเชลลี่
ว่าเชลลี่ใครกรอบ อะไรอะใครกรอบแบบเมื่อกี้
ฮะ ไข่กรอบมันเสียงน้ำ
อ๋อมันเป็นเสียงผ่านเครื่องเสร็จ
สาม
อ๋อเสียงน้ำเตะ
<laughs> อะไรนะ
นานๆทีแล้วมันจะบัฟฉัน
เราเสร็จจริง
เสร็จแล้วนะครับ
เราสแครปว้านี่ไม่ถูกต้อง
มันตกใจจนไม่ตัด
แล้วฉันผิดตรงไหนชีวิตฉันใครกำกับ
บ้าอะไรก่อน
จ่อยลาย
เราสแครปเห็นฉันต่อเป็นแค่กระดาษแท้ๆเศษกระดาษเอ้ยเศษกระดาษเอ้ย
มันด่าแมวนั่น
เดี๋ยวมันจะฉกกีเอาแล้วน่ะมันด่าอย่างนั้นน่าน
ว้ายลูกเอ็มมี่โดนฉกกี้สิ
กำใดใครก่อ
นั้นโดนฉก
ไม่หยุด
ตื้อ
มันวิ่งหนีทันนะน่ะแล้วมันวิ่งหนีทันจริงฉันเหลือจะเชื่อ
ฉันรอฉันรอให้ฉันรอให้ฉันรอให้ตื้อ
หมาเข้าแต่หมาจอยไลท์อยู่หน้าประตูนะไหวไหมอุ้ย
จ่อยลายหมาเหรอฉันได้ยินเสียง
หมา
โอ้
ใช่หมา
แต่หมาตัวเดียวที่อันตราย
หมาตัวเดียวเสียวทั้งตัว
โอ้ปากเหม็นมากหมาตัวนี้
มันไปดมปากหมาทำไมล่ะ เวทีหลังเธอต้องเฮีย
ว้าย แล้วฉันวิ่งไปชนหมาจริงฉัน speed ผีเกินแล้วฉันวิ่งไปชนหมาโคตรแย่เลย คนมัน
ไอ้พวกนี้เนี่ย
ว้า ว้า
มันโดนกรีดจนไม่ตัดเลยแล้วน่ะ
ไอ้ตัวนี้
เอิม
วายมันไปดูแล้วล่ะ
<laughs> อะไรวะ
ซ่อนก่อนซ่อนก่อน
วะ วะ
แปลกมาก
ในห้องดูหนังมีแคปซูลประมาณ1 ล้านกว่าอันฉันกดโดนอันที่มีโรเจอร์
มันบ้าหรือเปล่า อุ้ยแล้วสามเครื่องอยู่นี่หมดเลยต้องมีคนมาช่วยฉันปั่นนะเนี่ย
ขอบคุณนะ เราเกือบจะตายแล้ว
ว้า
มันกรอบ
ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยฉันได้อยู่ฉันได้อยู่โอเคฉันได้อยู่
ปั่นอยู่ปะ
ไม่ได้ดิ โอ้ยออกไปก็เจอโบตึงต่อ
เหมือนจะไม่มีใครปั่นเลยนะ
มันปั่นไม่ได้ผีอยู่ข้างนอกนี่
ใช่ มันปั่นไม่ได้ มันจะตายกันชั้นนี้แหละว้ายหมาที่ไปเอาหมาเราเอ้าแล้วมันโดนกัดจริงสเปา
มาเราปั่นต่อเลย
เอามันฮิวแล้วไม่เป็นไร เอาแล้วมันโดนกัดต่อจริงเสร็จแล้ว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 โอ้ฉัน
ว้าว
speed ผีมาก <laughs> มันยังรอดกันมาได้ไงเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยฮะวันนี้เจอหมาบ่อยมาก
แต่เราก็ยังรอดอยู่โคตรแปลกด้วยอ่ะเช
แล้วมันเจอเมนมันเจอเมนทุกชั้นจริงว้าย
เล
<laughs> โอ้ยยังมีนี่อยู่
เฮ้ย มันยังมีอันนี้อยู่อีกเหรอ บ้ามากแล้วจะพีสิบเนี่ย
ว้ายสมการพหุนามอะไรวะนะ
อะไรอ่ะ
ฟินมาก ว้ายนี่ไม่ถูกต้องแล้วมันไล่โอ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 แล้วทำไม
มันมาเป็นเพลงวะ
ว้ายทำไมกุ้งโปอยู่นี่ล่ะ
เป็นบัฟกันจริง
ว้าย ว้ายฉันเกือบโดนกัดจริง อีโม ว้าย
อะไรอ่ะ
แล้วมันไม่หิวฉันจริง
อุ้ยฉันเกือบโดนกัดจริง
แล้วมันหิวฉันจริง
ตายป่ะมาดูผีกัน
ดูอะไรนะแล้วผีแล้วหมาวิ่งมาทางนี้เพื่อ
สแกนผีออนไลน์ สแกนผีออนไลน์กันนั้นอ่ะ
แล้วมันโดนกัดจริง
มันไม่ลาเว้นกับการทำบาปไงกล้ามันวนอยู่แถวนี้จริงนั่นน่ะ
ตั้งแต่ 5 ทุ่มแล้วตอนนี้ก็คือเที่ยงคืนครึ่งแต่ก็ไวอยู่นะเราว่า
ไวมาก
ไว กล้ามันเดินมาทางนี้จริงฉันไปปั่นไม่ได้เลยเนี่ย
มันทำกันมันปั่นไม่ได้
จะปั่นไม่ได้เดี๋ยวฉันทำบ้างดิ
แล้วฉันกินบล็อกช็อกโกแลตเพื่อซื้อบล็อกช็อกโกแลตมาก
อะไรเนี่ย
<laughs> รถแห่บ้าง
โอ้ย40 แล้วบ้าหรือเปล่าถึงเป้าหมายจริง
เป้าหมายเราคือชั้น99ไม่ใช่หรือไง
แล้วบทพูดมันยังไม่จบด้วย
ว้ายแล้วแมวแล้วกู๊บอะไรก่อน
แมวกูวี
ไปรอประตูกันนะ
รอประตูไปรอประตูไปไปรอประตูไปไปรอประตูไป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 
จะเสร็จแล้วนะคะ
โอ้ยเบนเดดมากแล้วมัน
อุ้ย อะไรอะหมาเป็นบ้าเลยล่ะ
หมาดีดมาก
นี่หมามันยอมติ้วติ้วเหมือนกันแล้วอ่ะแล้วมันหยุดติ้วเลยนะ
ตริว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 ไหนไม่เหม็นตริวเลยวะ
นี่หมาติ้วหมาติ้วหมาติ้ว เมื่อกี้มันติ้วเนาะมันติ้วจนรูพังเลยล่ะ
ฮะ หมาเชลลี่วี ว้าอ้าวโอ้โอ้หมาไล่วี
แล้วฉันโดนวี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 
หมาไล่วีจริงแล้วมันโดนกัดนะน่ะ
แต่เราไม่กล้าปั่นเครื่องแล้วกลัวปั่นเครื่องพลาด
โอ้
มันไม่ได้อยู่นี่มันไม่ได้อยู่
กรอบมากใครโดน
จะมาปั่นพลาดเนี่ย
เราแบบมัน
เดี๋ยว เอาออกเอาออกหน่อยเอาออกหน่อยเอาออกหน่อย
มันไหวไหม
ไม่ไหวนี่ไหนรออยู่เลยจะตายจริงนะเนี่ย
ให้ฉันปั่นคนเดียวก็ได้มันสแกนผีออนไลน์ก็พอ
นายไปซ่อนเนาะ
ไอคนวิ่งสี่มันยังไม่วิ่งเอาออกให้ฉันเลย
แล้วมันเป็นทีวีที่อยู่หลังทีวีมาก
มันเห็นฉันโอ้ my god โอ้ my god
กรอบเป็นระนาวเลย
ต้นกล้าไหวนะมากับเชลลี่มาจริง
ว้ายพอมันสลบอยู่นี่
ว้า โอ้เชีย
มันตดมันมากับฉัน
อะไรวะเนี่ยฉันเล่นบ้าอะไรอยู่
จะดูทางให้แล้วกัน
แล้วมันจะรอดจากชั้นนี้กันจริง
มันก็ต้องรอดสิเบลแต่เบลมันจนเลยน่ะ
จะจนหมดเลยล่ะโอ้ยชั้นเดียว500เทป
โอ้แล้วชั้น
มันไม่มีให้เลือกเลยนะ
43 มาก
มันไม่มีให้เลือกด้วยซ้ำ
มันไม่มีให้เลือกด้วยซ้ำมีธุดง
มีตูดอะไรนะ อุ้ย
อุ้ย แล้วฉันของฮิวเต็มตัวจริงฉันควรซื้อไหมเนี่ยฉัน่จะไม่มีของเล่นนะเนี่ยซื้อไปเถอะ
อุ้ย เย วีถึง50ได้นะว่าไปนั่นไอ้ก้าเปลี่ยนเลนได้เล่นเหมือน long run เลย
ก็เชยไง
เฉยบ้าเลยไอ้นี่
สรุปคอนเซปต์เราคืออะไรเรามาเล่น main 5ตัวไม่ใช่เหรอแล้วไงเราได้
มันก็ออกจาก คอนเซ็ปต์
long run วะเนี่ย
อุ้ยเบนเดดเบนเดดเบนเดด
แล้ว
เบนเดด
เบนเดด
หมาเจอหมา แล้ว19เครื่องจริง19เครื่องมาก ว้ายทำไมเป็นงี้ล่ะแล้วมันลักมาหาฉันจริงไงนี่
ทำไมเป็นแบบนี้ไม่ได้ล่ะ
ก็แมวอยู่หน้าประตูจริง
ทั้งหมาทั้งแมวคืออะไรอย่าพึ่งนะทอมอะไรอย่าพึ่งนะนายดูนายดู
แล้วมันเดินไปจริงโอเคจุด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 
แมวทำไม แล้วมันเข้ากันเป็นแถวเลย
แล้วมันชั้น46แล้วนะน่าทำเป็นเล่นบ้าอะไรก่อน มันจะ
ก็ไม่รู้ แล้วมันอะไร
50 จริง
และฉันสงสารเอมี่มาก
ทำไมวะ
คนเยอะจะไปนอนมันไม่ได้นอน
เอมี่ก็แค่ชั้น99อีกแค่48ชั้นแล้วเชลลี่มาก
ดูซิมีอะไรบ้างอุ้ยไม่มีหมาเยี่ยมแต่มีฟินนะ
เฮ้ย med kit นะน่ะไม่มีใครเก็บหรือไงถ้ามันรู้หมดจริง
และฉันมีเพชร450มากรู้สึกกลับมารวยอีกครั้ง
แล้วฉันรู้บทจริง
แบบนี้แปลว่าพวกนายจะเล่นถึงชั้น99
50ก็พอเนาะไอ้นี่
แล้วมันจะเอาแค่50จริง long run เลยนะเว้ย
แล้วมันเสียเวลาชีวิตฉันมากและหลังจากนั้นน้องๆก็จะสงสัยว่าพี่เล่นกันกี่ทุ่มคะ
ใจสิประมาณ 4ทุ่ม
บอกน้องไปว่าพี่เล่นตั้งแต่100ทุ่มจนถึง 1,000 ล้านทุ่ม
บ้ามาก
tOkA ในด่ามันสักคำดิ
เออแก้ในด่าเราสักคำดิ
ออกสื่อเนาะ
นั่นมันหมาแล้วนะ
โอ้ยแล้ว main ครบ4เอ้ย main 4ตัวจริงยังไม่ครบแต่4ตัว
มันมีแต่เสียงโหยหวนรอบหูให้มันกรอบแล้วนะ
แล้วตอนนี้มันมีเสียงกรอบกอกหูฉัน
เดี๋ยวฉันจะกรอบเป็นลายต่อไปไอ้พวกนี้
มันกรอบมาก
เบลฮิวเราได้ปะ
ว่า แล้วหมาเห็นฉันจริงสเปามันเป็นบ้าอะไรมันอยู่ในครัวอยู่เป็นชาติแล้วเนี่ยมันจะทำอาหารหรือไง
ก็ละอายมันอะเนาะ
แต่ก็ได้รอบไหมออกจากเราได้ไหม
จะให้ใครล่อให้แล้วนะ
เบลสู้ๆนะ แล้วเบลกรอบจริง ว้ายคอสโมมาจากไหน
ฉ่ำมากเลยอะ
ว่าชั้นนี้มีคอส
มันจะตายกันชั้นนี้แหละหมาอยู่ห้องครัว เราลากมันให้เราลากมันให้เราลากมันให้อยู่เราลากมันให้อยู่
เออ
โอเคโอเคจุดเลยนะจุดเลยไหมเอมี่รีบมา
จุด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  เหี้ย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 
แล้วมันกรอบจริง
มันกรอบแล้วมันรอดได้ไงวะเนี่ย
แล้วมันรอดกันจริง
มันจริงทุกอย่างเลยเนาะ
อุ้ยแบนเดดมา
มันหนี
อัตโตหมา
ขาดเชลลี่ทีนี้มี4ตัวแต่ขาดเชลลี่แทนมันจะตายชั้นนี้แหละเมคิด
ลงมาทุลงมา มันมาอยู่กันดีกัน3คนคืออะไร
แล้วทุดงไปแล้วฉันไปละว้า
ทำไมมันพังไปยังไงวะ
ว้า ฉันทำอะไรลงไป
ถ้าเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะนี่มันไม่ถูกต้อง
อยู่ๆฉันก็ตั้งใจเล่นขึ้นมา
เฮ้ย
เกิดอะไรมันไม่ตั้งใจเล่นหรือไงนายตรงนี้มีแบนเดด
บ้ามากมันปั่นในกัน13เครื่องแล้วเหรอเนี่ยพากันปั่นไปได้ยังไงวะ
เอมี่เตรียมเครื่องแล้วเหรอโอ้โหกลับไงก่อนฉันจะบอกว่าจุดได้จุดเพราะฉันจะเล่นง่ายถ้ามันจุดโอเค
จุดเลยนะจุดเลยนะ
เยี่ยมมาก
อะไรนะ
เยี่ยมยอดกระเทียมดองเยี่ยมยอดกระเทียมดอง
ว้าว
เหมือนจะ
เดี๋ยวนะฉัน
ผ่อนคลายหรือเปล่าเออด่านผ่อนคลายจริงด้วย
ผ่อนคลาย
ประเด็นมันอยู่ที่ว่าชั้น50จะเจออะไรเนี่ยแหละเพราะ
สิ
เราต้องผ่านชั้น50สกอร์เราถึงจะเป็น50 common ล้วน common ล้วน
คอมมอนหมดเลย
common ล้วน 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 common ล้วน
เอาออกไว้
common ล้วน common ล้วน
โอ้ย
ได้ไหม
common ล้วน
ไอ้นี่
common ล้วน common ล้วน common ล้วน
บิดเหม็นธรรมดาเนาะ
ใช่เหรอ
เอลลี่
วีเชลลี่อาโตไฟดับ
แมว มีแมวด้วย
มีแมว
แมวด้วย
ห้องไฟดับตลกมากมั้ง
มีแมวว่า
มันกรอบปะน่ะทำเป็นเล่นมันผ่าน50จริงโอเคครบแล้วให้เราจุดเครื่องเตรียมเลยนะ
นะคะ ฉันกำลังไปนี่รอกู มันจุดจริง
โอ้ยแตรลมมากแล้วมันทำบ้าอะไรนั่นน่ะอาบับให้
บ๊อบมึงไม่ได้ช่วยฉันเดินไวขึ้นหรอกนะ
แล้วมันผ่าน 50 จริง
แล้ววัน 50
มันผ่าน50จริงเราจะให้น้องๆทางบ้านได้เห็นเวลาเราตอนนี้ว่าขณะเวลานี้ 01:38 น. 01:38 น. จริงๆแล้วเมดคิดมาก
อุ้ยแล้วดูเมดคิดสองอันเมดคิดสองอัน
เราเมดคิดสองอันมันไม่อยากให้ตายหรือไง ว้ายแล้วหมา
ว้าวหมาว้าวซ่ามากโอ้ย
แล้วฉันจะเป็นไรทอมอีกแล้วฉันจะเป็นอะไรไป
โอ้ย บ้าอะไรเนี่ย
โอ้ยมีจีจี้ด้วยมันฆาตกรรมหมู่มากนะน่ะ <laughs> หมามันใช้เมดคิดเปลืองมากอุ้ยแล้วมันโศกนาฏกรรมจริงฉันวิ่งแล้วฉันไปแล้ว
มันชอบ